สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โบก็จะทำคลิปไปเที่ยวตราดนะคะ เกาะช้างค่ะ สวยจนต้องมาอัดคลิปลงวิดีโอ YouTube เลยค่ะ ระหว่างทางเนี่ยก็มีดอกไม้ขึ้นตลอดทางเลยนะคะ สวยมากเลย เรามาถึงที่เวน่าแล้วนะคะ เกาะช้าง มาถึงตอนกลางคืนค่ะ ก็ลงมาถ่ายวิวที่หาดนะคะ มีร้านอาหารริมหาดสวยแบบนี้ล่ะค่ะ เดินทางมาเกาะช้างก็ง่ายๆนะคะ ซื้อตั๋วที่ท่าเรือเฟอร์รี่แล้วสามารถพา รถข้ามเรือมาที่เกาะช้างได้เลยค่ะ เกาะช้างใหญ่เป็นอันดับ2รองจากภูเก็ตนะคะ หน้าหาดเวน่าก็จะสวยประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่หาดคลองพร้าวนะคะ โบก็ได้เดินทาง ไปชมน้ำตกคลองพูนะคะ ระหว่างทางเข้าเนี่ยก็จะใช้เวลาขับรถจากโรงแรมเข้าไปอยู่ที่ 15 นาทีนะคะ และการเดินชมถึงตัวน้ำตกเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเหมือนกัน คนค่อนข้างน้อยค่ะ เพราะว่าไปในช่วงที่ ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดนะคะ ตอนโควิดระบาดรอบที่ 3 ค่ะ ก็ระหว่างทางเดินเนี่ยเหมือนเราเข้าไปอยู่อีกมิตินึงเลยนะคะ จะเห็นธรรมชาติเหมือนอยู่ในโลกของการ์ตูนนะคะ เนี่ยพอเดินมาถึงจนตรงปลายก็จะเห็นน้ำตกประมาณนี้ค่ะ ระหว่างทางก็จะมีทางขึ้นและลงภูเขาเยอะแยะมากมายนะคะ ต้องขับช้าๆค่ะ วันแรกโบก็ออกเรือมาแถวเกาะเหลายานะคะ ก็เห็น การดำน้ำตื้นแล้วปลาเยอะประมาณนี้ค่ะ ธรรมชาติเนี่ยกลับมาหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่โควิดนักท่องเที่ยวน้อย คุ้มจริงๆเลยค่ะ เห็นปลาเยอะแยะเลย ดำน้ำครั้งนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ให้อาหารปลานะคะ เพราะว่าอยู่ในเขตบริเวณหมู่เกาะอุทยานค่ะ ในจังหวัดตราดค่ะ ช่วงเวลาที่ควรเดินทางนะคะ ควรเดินทางในช่วงเวลาหน้าร้อนนะคะ ที่มีวันที่ Sunny Day หรือว่าแสงส่องแสงแดดเยอะนะคะ เพื่อให้แสงส่องถึงปะการังใต้น้ำและวันที่น้ำใสนะคะ ไม่ควรมาในหน้ามรสุมเพราะจะมองไม่เห็นพื้นน้ำและปะการังค่ะ โอ้แม่เจ้า Unseen Thailand นี่มันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ Amazing จริง เราก็นั่งเรือกลับมาขึ้นเรือที่ท่าเรือบางเบ้านะคะ แล้วก็แวะชมที่จุดชมวิวไก่แบ้ค่ะ ทริปนี้โบทำเวลาดีมากเพราะเดินทางคนเดียวนะคะ มาทันชมพระอาทิตย์ตกในคืนวันแรกด้วยค่ะ เริ่มวันที่ 2 กันเลยนะคะ สำหรับ Island Hopper อย่างโบก็ชีวิตจะประมาณนี้ล่ะค่ะ วันนี้เราก็จะมาดำดูปะการังที่เกาะยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่และเกาะรังนะคะ ที่ขึ้นชื่อของเกาะช้างเลยค่ะ ดำวันนี้ก็จะไม่เห็นอะไรมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากระแสน้ำแรงค่ะ น้ำขุ่น วันแรกเนี่ยโบออกมาเกาะรังไม่ได้เลย เพราะว่ามีมรสุมฝนตกค่ะเราแวะทานข้าวที่หาดศาลเจ้าของเกาะรังนะคะ ก็โชคดีแดดส่องเห็นพื้นน้ำทะเลใสๆกันในแบบนี้เลยค่ะ ทริปนี้ก็ได้เจอนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลให้อนุญาตเข้ามาได้บ้างแล้วค่ะ เจอนักท่องเที่ยวจากประเทศอิสราเอลเทเลวีฟนะคะ เขาก็มาช่วยเก็บขยะ ให้ผืนน้ำทะเลของไทยไม่มีขยะสักชิ้นเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าอย่าทิ้งขยะเกลื่อน เราจะได้มีทะเลที่สวยๆแบบนี้ให้ลูกหลานเราดูกันนะคะ เป็นทริป alone ครั้งแรกนะคะ ก็มีเพื่อนๆที่มาจ้างให้ถ่ายรูปใต้น้ำก็จะประมาณนี้ละค่ะ เอาเป็นว่าจบทริปอิ่มคุ้มจริงๆเลยค่ะ สดชื่น เราแวะทานข้าวที่จันทบุรีก่อนกลับนะคะ เพราะขับรถคนเดียวนานค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ จะทยอยตัดคลิปลงค่ะ บ๊ายบาย